EGA S11 ลำโพง speaker เสียงดีในราคาที่ทุกคนจับต้องได้ ถือว่าเป็นลำโพงรุ่น 11 แล้วนะครับสำหรับ EGA ที่ผ่านมาเราค่อนข้างที่จะมีลำโพงที่ใช้งานได้หลากหลายเลยทีเดียวครับ แต่สำหรับรุ่นนี้ครับออกแบบมาแบบเหมาะกับการวางบนโต๊ะคอมพิวเตอร์มากๆครับ และดีไซน์ที่ออกแบบมาค่อนข้างที่จะดู gaming มากเลยทีเดียวครับ สิ่งที่ผมชอบมากๆครับจากลำโพงรุ่นนี้คือการเชื่อมต่อครับเขาให้มา 2 แบบแบบสาย AUX และเชื่อมแบบบลูทูธซึ่งบลูทูธที่เขาให้มาเป็นเวอร์ชันแบบ 5.3 ครับเท่ากับว่าลำโพงตัวนี้สามารถใช้งานได้ทั้งไร้สายและมีสายด้วยครับ แต่ไร้สายที่ว่าเนี่ยมันมาในแบบบลูทูธเฉยๆนะครับ เพราะตัวลำโพงยังต้องใช้ไฟเลี้ยงเข้าลำโพงผ่าน USB อยู่ครับ มาเริ่มกันที่ภาพรวมและดีไซน์ก่อนเลยครับ อย่างที่ได้เกริ่นไปครับ ดีไซน์ออกแบบมา gaming ครับ มีสีดำแล้วก็มีเป็นซี่ๆครับจนส่วนบนของลำโพงเป็นรางไฟ RGB ข้างลำโพงทั้งสองข้างก็เป็นลวดลายที่เป็นกราฟฟิตี้และมีโลโก้ EGA ครับเด่นชัดมาก ทรงลำโพงจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมยาวนะครับ ลักษณะจะเป็น speaker คอมพิวเตอร์ทั่วไปเลยครับ ข้างหน้ามีดอกลำโพงขนาด 2.5 นิ้วข้างละตัวครับ ข้างหลังลำโพงก็จะมีช่องระบายอากาศของลำโพงสำหรับระบายเบส แผงควบคุมต่างๆ จะอยู่ข้างหน้าลำโพงฝั่งซ้ายครับ จะมีปุ่ม knob ปรับเพิ่มลดเสียงหมุนปรับได้แบบฟรีครับ ไม่มีล็อก และปุ่มกดสำหรับควบคุมครับ ข้างลำโพงฝั่งซ้ายเองก็จะมีในส่วนของพอร์ต USB Type A สำหรับเปิดเพลงผ่าน Flash Drive โดยเสียบแล้วตัวเพลงมันจะเล่นเองเลยครับ และที่ตัวฐานลำโพงครับจะมียางกันลื่นให้ 4 มุมครับสำหรับวางบนพื้นผิวต่างๆ เท่าที่ลองทดสอบครับค่อนข้างที่จะหนึบมั่นคงเลยครับสำหรับการเชื่อมต่อครับทำได้ 2 แบบครับ แบบแรกคือ AUX ซึ่งเขาจะ built in มาให้แล้วครับทั้งหมดก็แค่เสียบเข้ากับอุปกรณ์ที่รองรับ แล้วกดปุ่มเปลี่ยนโหมดที่ตัวลำโพง 1 ครั้ง จะมีเสียงบอกว่า AUX mode แค่นี้ก็ใช้งานได้แล้วครับ ผมลองทดสอบทั้งเสียงและพวกปุ่มกดต่างๆ แล้วนะครับผมถ้าเราใช้งาน knob ในการเพิ่มลดเสียงครับ มันจะเป็นการแยกกันครับ หมายความว่าเราสามารถเพิ่มลดเสียงในอุปกรณ์ได้นะครับ และก็เพิ่มหรือลดเสียงในลำโพงได้ด้วยครับ 2 อย่างเลย ส่วนการเชื่อมต่อแบบที่ 2 คือแบบบลูทูธซึ่งเขาใช้เป็นบลูทูธ 5.3 ค่อนข้างนิ่งและเสถียรเลยครับ วิธีการเชื่อมต่อทำง่ายมากครับ แต่เราต้องเสียบ USB นะครับเพื่อเลี้ยงไฟเข้าลำโพงเท่านั้นนะครับ หลังจากที่เราเสียบลำโพงแล้วนะครับก็กดปุ่มเปลี่ยนโหมดไปที่บลูทูธได้เลย จากนั้นก็เชื่อมต่อด้วยบลูทูธผ่านอุปกรณ์ที่คุณจะใช้ได้เลยครับ ในโหมดนี้เราจะสามารถใช้แผงควบคุมได้ทั้งหมดเลยครับ สเปคเสียงของ EGA S11 ทำออกมาได้มาตรฐาน speaker สำหรับคอมพิวเตอร์เลยครับ Driver 2.5 2 ดอก กำลังวัตต์อยู่ที่ 2 วัตต์ต่อข้างครับ วัตต์รวมอยู่ที่ 4 วัตต์ Frequency Range อยู่ที่ 60 เฮิรตซ์ถึง 20 กิโลเฮิรตซ์ครับ ใช้กำลังไฟที่ 5 โวลต์ 1 แอมป์ และมี Panel Base ขนาด 7.5 คูณ 5.5 เซนติเมตร โดยขนาดของลำโพงจะอยู่ที่ 9.1 คูณ 11.1 คูณ 15.1 เซนติเมตรครับ ส่วนเสียงจะเป็นยังไง ลองไปฟังกันครับ
Çok derin hislerim oh. Omzum yükle doldu ama ben de Geçmek yoktu, bitmedi, bitmedi, bitirmedim.
ใครที่กำลังหาลำโพงดีๆ เบสแน่นๆแบบนี้ แถมยังเชื่อมต่อได้หลากหลายแบบนี้ EGA S11 ถือเป็นตัวเลือกที่ดีเลยครับ จะดูหนังฟังเพลงหรือเล่นเกมก็ทำออกมาได้ดีมากครับ ในเรื่องของคุณภาพเสียงเสียงดังใช้ได้เลยครับ เสียงเบสก็ค่อนข้างชัด ฟังเพลงเพลิดเพลิน เล่นเกมก็กระหึ่มครับ ในส่วนของบลูทูธก็ทำได้ดี หากสนใจมีวางจำหน่ายแล้วนะครับ ตามตัวแทนของ EGA และช่องทาง Official ของเราครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ